ไปใช้ความกลัวความกลัวมันก็ทำให้เสื่อมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็เดี๋ยวมาว่ากัน
ความห่วงใยเป็นสิ่งที่ดี
เอาเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนก่อนมีประเด็นอะไรไหม
คือรถเนี่ยรถคันนี้ตามที่ข่าวเขาบอกคือใช้มาห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบสี่ปีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสาม
อ่าฮะ
แล้วมีการอ่าถ้าเกิดพูดภาษาสั้นๆก็คือโม
modify เครื่อง
โมใหม่โอ้
เปลี่ยนถัง
ไม่ได้โมเครื่องอย่างเดียวโมทุกอย่างเหมือนพาพาเอาเครื่องเบนซ์มาใช้แบบ
อ่า
อลังการมากค่ะคืออารมณ์เหมือนคนรักรถโบราณแล้วยังเก็บโครงรถโบราณอยู่แต่ว่าเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องรถญี่ปุ่นเลยซึ่งอันนี้มันก็มีใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันซ้ำกว่าคือตัวถังเป็นถังแก๊ส
ฮะ
พี่ชูเคยใช้รถแก๊สไหมในชีวิตเนี่ย
ไม่เคย
รถแบบรถติดแก๊สโอปอ
ไม่เคยครับเคยแต่
เนี่ย
น้ำมัน
ไม่เคย
ไอ้นี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไอ้นี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
เคยครับไปแก๊สรั่วด้วย
ฮะอ่ะโปรบอมนะครับอยู่ด้านหลังเรานะครับเคยแก๊สรั่วแล้วเป็นไงครับพี่
เอ่อจะบอกว่าไอ้ถังถังที่คุณเห็นในในภาพข่าวมันจะเป็นถัง เอ็น จี วี ใช่ไหม
อืม
ข้อดีของ เอ็น จี วี ก็คือว่าถ้าถังมันปริแตกมันจะไม่ระเบิด
แต่
แต่มันอยู่ตัวก๊าซมัน
อยู่นาน
มีแรงดันเยอะตัวก๊าซมันประมาณสองร้อย พี เอส ไอ ส่วน แอล พี จี ไอ้แก๊สที่เป็นแก๊สแก๊สรถแท็กซี่เก่า
อ่า
แอล พี จี มันอยู่ที่ประมาณยี่สิบ พี เอส ไอ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวถัง เอ็น จี วี หรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามันรั่วหรือมีการติดแตกมันที่บอกอะมันจะไม่ระเบิดถังไฟเบอร์ถูกไหมครับแต่ว่ามันจะมีแรงดันออกไปเยอะ
อืม อืม
แต่จากภาพข่าวเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก เอ็น จี วี จริงหรือไม่เดี๋ยวรอผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
อืม อืม
ครับประเด็นก็คือว่าทำไมเพลิงมันลุกไหม้เร็วขนาดนั้น
ใช่
ไม่เป็นไรเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่พอมันเป็นเคสใหญ่เนี่ย
อืม
ปกติรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานวิชาการทางเรื่องความปลอดภัยทางถนน
อืม
ตั้งแต่ปภรวมทั้งกรมการขนส่งเนี่ยเขาจะตั้งทีมสอบสวนขึ้นมา
อืม อืม
เคสใหญ่ๆแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วที่จะมีการตั้งเขาเรียกว่าเอ่อการสอบสวนอุบัติเหตุ
อืม อืม
อ่ามีอยู่แล้วเพื่อจะนำมาเป็น case study ศึกษา
อืม
เพราะว่าผมเองเนี่ยเคยไปเป็นบกหนังสือเรื่องเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนมาสักระยะหนึ่งหลายหลายปีอยู่เหมือนกันก็ก็พอจะพอจะ get เรื่องพวกนี้อยู่แต่ว่าแน่นอนมันไม่ได้ถูกบังคับในทุกกรณีเพราะว่ามันมีความพยายามที่พรรคก้าวไกลใช่ไหมเคยเสนอเรื่องไอ้พรบถนนแล้วพยายามจะบังคับให้มีเคสเรื่องการสอบสวนบนถนนการสอบสวนอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเป็นแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วมันไม่จำเป็นต้องทุกกรณี
อืม อืม อืม
มันไม่จำเป็นต้องต้องทุกกรณีมันก็จะต้องมีมาตรฐานอยู่ว่า
อืม
เรื่องไหนยังไง แต่ว่าอำนาจนี้รัฐบาลมีอยู่แล้ว
อืม
อ่าแล้วก็ประเด็นนี้เรื่องการเกิดอุบัติเหตุไม่ได้เกี่ยวกับ เพราะมีกระบวนการสอบสวนหรือไม่มีกระบวนการสอบสวนเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงของรถยนต์ อ่าหลักของมันน่ะง่ายๆฮะเรื่องบนท้องถนนนะมันมี ห้า อี
อืม
E ก็คือ enforcement ก็คือการบังคับใช้กฎหมายต่างๆ เช่นอุปกรณ์ต่อพ่วง
อืม
การบังคับใช้กฎจราจรต่างๆ มีเรื่อง equipment ก็เรื่องอุปกรณ์ก็คือรถรา
อืม
อะไรต่างๆ เมื่อกี้เรื่องเรื่อง E บังคับใช้กฎหมายนะ เรื่องอุปกรณ์ก็รวมทั้งรถยนต์ด้วย
อืม
มีเรื่อง engineering ก็คือเรื่องวิศวกรรมจราจร
อืม
E ที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องอะไรล่ะเอ่ออ่าอะไรวะ
อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันมีทั้งหมด ห้า E อ่า emergency ก็คือเรื่องการช่วยเหลือฉุกเฉินหลังจากเกิดอุบัติเหตุ
อืม
อ่า E ที่ห้ายังนึกไม่ออกนะเดี๋ยวจำไม่ได้ละ
อืม
เร็วๆพอดีไม่ได้ไม่ได้จดมานะฮะก็ก็ประมาณเนี้ยมันมีหลักของมันอยู่
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเอ่อกระบวนการกำกับการดูแลรถเนี่ยมันมีอยู่แล้วในกฎหมาย
อืม อืม อืม
มันรั่วอะไรยังไง
อืม
มันเช็คเวลาตรวจสภาพรถเนี่ย ใครที่เคยตรวจสภาพรถก่อนไปจดภาษีเนี่ยก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่เขาดูแค่เบรก
อืม
เขาก็ถ้าเป็นดัดแปลงรถดัดแปลงเขาจะมีมาตรการในการดูแลลึกขึ้นไปอีก แต่ว่ากับรถบัสเนี่ยมันอาจจะต้องวางมาตรฐานกันใหม่ โดยเฉพาะรถบัสที่เกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
มันอาจจะต้องมีคู่มือบางอย่างที่จะต้องกำกับ เช่นเอ่ออะไรดีล่ะ เช่น สมมุติว่า
อืม
คุณต้องรู้ว่าเด็กนักเรียนจะขึ้นรถบัสในการเดินทางไกล ก่อนเดินทางหนึ่งชั่วโมงคุณอาจต้องซ้อมรบซ้อมหนีภัย
อืม
บนรถก่อน
อืม
เอ่ออย่างเวลาคุณขึ้นขึ้นเครื่องบินนะ
เขาจะมี
เขาจะไม่ให้กลุ่มเปราะบางไปนั่งตรงประตูฉุกเฉิน
อ่า
คำถามก็คือว่าอันเนี้ยใครนั่งกำกับประตูฉุกเฉิน
อืม
มาตรฐานแบบเนี้ยมันไม่เคยมีในรถบัสเรา
อืม
ที่ประตูฉุกเฉินมันมีไว้ตั้งอะไรรู้ไหม
อืม
ตั้งกลองฮะ
อืม
เอาไว้ตีชุนฉับชุนฉับชุนฉับ
อืม
บนรถทัวร์โดยทั่วไปนะอ่ะกับเด็กอนุบาลคงไม่มีหรอกแต่ว่าใครนั่งประตูฉุกเฉินเนี่ยเป็นคำถาม มีมาตรการเยอะแยะเลยที่เราจะคุยได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เอ่อซึ่งนี่เป็นงานใหญ่ เป็นงานใหญ่คำถามคือว่า โอเค คุณออกกฎมาแล้วใครบังคับใช้
อืม
คู่มือพวกเนี้ยมันจะไปถึงคนขับรถไหม
อืม
ความยากของบ้านเราเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อสมัยก่อนเนี่ยนะฮะถ้าเราตอนเด็กๆเนี่ยเคยทัศนาจรไหม
ลื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน
ทัศนศึกษาใช่ไหม
ใช่
ไปบ่อยชอบไป
ใช่แล้วมันเป็นความทรงจำนะ
แต่แต่นิดนึงนะแต่คำว่าทัศนาจรนี่เก่ากว่าทัศนศึกษาอีกนะ
ทัศนาจรมันเที่ยวมันเที่ยวมันเที่ยวเลย มันเที่ยวเลยหลังๆมันมีคำว่าทัศนศึกษาขึ้นมาแทนว่าเที่ยวให้มันมีความรู้หน่อย
อืม
อันนี้คือคือประเด็นไม่ใช่เรื่องประเด็นเรื่องทัศนาเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ แต่ว่าแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยผมจำได้
อืม
รถบัสทั่วไปเนี่ยมันจะมีคนช่วยสองคน
อืม คือ
คนขับกับผู้ช่วยรถอีกหนึ่งคน
อืม
อืม
สมัยก่อนนะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถทัวร์นะไม่จำเป็นต้องเป็นรถสัตว์ประหารหรืออะไรทั้งสิ้นนะมันจะมีคนช่วยสองคน ค่าแรงมันถูกมั้งหรือว่า แรงงานมันหาง่ายมั้งแต่ว่ายุคนี้มันไม่ใช่ละยุคนี้มันเป็นคนขับรถคนเดียวมันมีมาตรการซ้อมขนาดไหนมันมีเปิดประตูรถฉุกเฉินเนี่ยคุณเปิดเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีหลายเรื่องจริงๆที่ต้องสะสางซึ่งเราก็หวังว่า มาตรการจะมีแต่มาตรการจะมีไม่พอ enforcement หรือว่าการบังคับใช้กฎหมายการบังคับคู่มือรวมทั้งความเข้าใจที่มีต่อครูบาอาจารย์ที่เอาเด็กขึ้นรถ ความเข้าใจของผู้ปกครองว่าให้เด็กเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันยังต้องอีกเยอะมากที่จะทำให้ความปลอดภัยแบบนี้เป็นเป็นความปลอดภัยที่เกิดจากการ ดูแลดูแลเชิงโครงสร้าง เศร้ามากเศร้ามากก็เลยอ่านเยอะก็เลย มีเรื่องต้องคุยเยอะ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่คุยกับเพื่อนเมื่อเช้านี้ก็คือว่า ไอ้ตรงวิภาวดีอ่ะถ้าเราขับรถอ่ะถ้าเราขับรถผ่านบ่อยๆเส้นวิภาวดีตรงที่มันเลนที่มันอยู่ใกล้กับตอม่อ ถนนมันเป็นคลื่นนะ ดึบดับดึบดับดึบดับอย่างนี้ตลอดเลย
มันอารมณ์เดียวกับบางนาตราดที่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนทางด่วนแล้วก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าอันตรายมาก
ถ้าขับเร็วอ่ะ ผมเคยนะเมื่อก่อน ขับรถยนต์อ่ะ
ขับเร็ววิ่งเลนซ้ายสิครับ
ไม่ไอไอเลนที่มันติดตอม่อไง
เออ
ขับเร็วต้องวิ่งเลนขวา ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฮะบ้านเราขับเร็ววิ่งเลนขวาไม่ได้ฮะบ้านเราขับเร็วต้องวิ่งเลนซ้ายไม่รู้สิ
เหรอไม่ผิดผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเข้าใจผิดมึงก็ปล่อยมุกบ้างนะที่ปล่อยมุกเป็นของกูไม่ใช่ของกู
คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องถนน
มันจะตันมากเลยอะครับแล้ว
มันก็น่าสนใจเพราะว่าอย่างไอ้วิภาวดีอะตัวถนนมันทรุด
ใช่
ถูกไหมครับ
อ่า
มันทรุดทุกปี
ใช่
ทำให้ตอม่อ
ใช่
อืม
ใช่ปนาลาบเลย ตามกฎหมายต้องขับเร็ววิ่งเลนขวา
อืม
อันนี้ต้องแต่ว่า
วิ่งเลนขวาอันตรายไงวิภาวดีอ่ะ
แต่สำหรับคนไทยไง
คุณจะเจอแบบนี้ไม่ใช่แค่บางนาตราด คุณจะเจอเส้นสามบางนาตราดเนี่ยเขาเรียกเส้นสามใช่ไหมเอ่อคุณจะเจอแบบนี้ในเส้นหนึ่งก็คือเส้นวิภาวดีที่เมื่อวานเกิดและคุณจะเจอแบบนี้ในเส้นสองก็คือเส้นพระรามเส้นเส้นสี่ก็คือเส้นไปใต้
เส้นพระรามสอง
กำลังสร้างอยู่
โอ้อันนั้นโคตรน่ากลัวเลย
ตอนนี้มันยังไม่ปรากฏหรอกเพราะว่าตอหม้อเนี่ยมันลงเสาลงฐานตรงนั้นน่ะไม่สุด
แต่ตรง
และข้างๆมันจะไม่สุดเพราะฉะนั้นตรงแต่พื้นดินมันสุดโดยเฉพาะเส้นพระราม สองนะเส้นพระรามสองคือเส้นหมายเลขสี่เนี่ยเส้นหมายเลขแปดเนี่ยหมายเลขสี่หมายเลขแปดเนี่ย เส้นหมายเลขสองเนี่ยเป็นเส้นที่ดินทรุดเยอะมากมันถึงซ่อมถนนทำกันมาเจ็ดชั่วโคตรไงใช่ไหมคราวนี้มันสร้างตอหม้อเดี๋ยวคุณจะเห็นการยุบของพื้นถนนห่างกับตอหม้อเยอะเพราะฉะนั้นเลนขวาเนี่ยเผื่อเผื่อไปเลย ห่างจากเสาไปเลยหนึ่งเมตรสองเมตรรับรองได้สุดแน่นอน และพอสุดปุ๊บเนี่ยนะมันไม่ใช่คลื่นไอ้นบเนี่ยมันพูดว่าคลื่นคลื่นมันยังพอไปได้มึงเจอเป็นแท่น barrier เลยอ่ะ
พี่เคย
สิบเซนยี่สิบเซนอ่ะ
อุ้ยเฮียล้อไม่พังเหรอ
เรื่องเนี้ยกรมทางหลวงซึ่งดูแลถนนเส้นวิภาวดีอยู่ไม่ใช่กทมนะเขาต้องทำทุกปี ทำให้ slope มันมี slope ขึ้นระหว่าง
อ๋อ
ฐานที่มีตอม่อ
คือที่มันเป็นคลื่นเนี่ยเขาทำ
เขาทำมันมันทรุด
เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อที่จะไม่ให้มันไปชนกับไอ้ตัวนั้น
ใช่ไม่งั้นมันจะเจอ
อืม
เป็นเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม
เหลี่ยมเลยเป็นเหลี่ยมสายเลย
จะเจอเหลี่ยมตอหม้อ
อ่าเขาทำทุกปี อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่
แก้ไม่หาย
แก้ยังไง
อืมแก้ยังไงดีอะอยากรู้เหมือนกัน
ย้ายเมืองหลวง
แก้ยังไงเหรอ อาจจะต้องคืนผิว กลับไปสู่ตอม่อ
อ่า
ก็คือเว้นระยะห่าง
อ๋อ
ระหว่างตอม่อกับผิวถนน
อ่า
อืม
อ่าอ่า
เพื่อให้การทรุดมันมันไม่ใช่แต่พื้น
เออถ้าอย่างนั้นก็โอเค ถนนก็จะแคบลงนิดนึง
แต่ว่าถนนก็จะแคบลงอ่าตอนนี้ก็ปัญหาก็คือว่ามัน ไม่รู้ออกแบบกันยังไงคิดว่าคือการจะมีเกาะกลางแล้วก็คือเอาแบบแท่น
อืม
barrier กั้นติดเสาตอม่อเลยอย่างเงี้ยผิดแน่นอน
อืม
อืม
มันไม่เผื่อทรุดเลยอันนี้ไม่ได้แน่นอน
อืม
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 เพราะมันก็จะเกิดภาวะแบบนี้
อืม
แต่เอาละเราก็ไม่รู้เราไม่ได้บอกว่าสาเหตุเกิดขึ้นมาจากว่าตรงนั้นใช่ไหมเพราะว่าในงานรายงานการสอบสวนในเคสเมื่อวานนี้รถทัศนศึกษามาจากเรื่องยางแตกก่อน
อืม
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 แต่ก็ไม่รู้ว่ายางแตกเนี่ยเป็นเพราะว่าที่ออโต้ทำที่ผ่านหรือเปล่า
พื้นถนนหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่รู้แหละอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องสอบสวนอุบัติเหตุกันต่อไปแต่ว่า
อืม อืม
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวญาติมิตรและคนไทยทุกคนใน
อืม
ครับ
กรณีที่เกิดขึ้น
ครับ
อืม
นะฮะก็นายกก็เมื่อวานนี้สะเทือนใจมาก
ครับ
ก็แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้จริงๆก็เห็นน้ำตาเห็น
ใช่
อืม
อืม
ตาแดงๆแล้ว
อืม ทักทายผู้ชมทาง Twitter ด้วยนะครับคนดูจาก Twitter เยอะอยู่
อืม
เนาะ
งงมากเออคนดูจาก Twitter
มีคนมีคนดูพิมพ์มาบอกเมื่อกี้นี่บอกว่าโอปอพูดได้นะคะ
เตรียมมาด่าเราแล้ว
อืม
โอปอพูดได้นะคะ
เตรียมมาด่าปกติโอปอเป็นคนเงียบๆอยู่แล้วเวลาไลฟ์สดมันก็ไม่ค่อยบรรยาย
ใช่ ใช่
บรรยาย
โอ้ยเขาบรรยาย
ไม่ค่อย
บรรยายพี่ไม่เคยดู
พี่ต้องดูเวลาเขาสรุปข่าวค่ำอ่ะเขาพูดเป็นชั่วโมงไฟ
ดู เออข่าวข่าวค่ำนี่คือข่าวอะไรข่าวพระราช
ข่าวข่าวข่าวเย็น
อ๋อ
คือไฟข้างหน้าจะไหม้ก็เรื่องของมึงแต่โอปอก็คือ
บรรยาย
อ่านบรรยาย
เออแต่ก็โอเคเคยเคยฟังอยู่แต่ว่าไม่ไม่บ่อย
รวมข่าวอื่น ผมเคยเปิดแบบช่วงนั้นไปต่างจังหวัดแล้วแบบเปิดอัปเดตข่าวไงเปิดโอปอทิ้งไว้แล้วปล่อยให้มันพูดไปเออดีมากดีมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่บ่อยเหรอ ขับรถป่ะ
ครับครับ
ครับครับครับ
อืม
รู้สึกยังไงกับวิภาวดีครับ
ก็ เคยเจอแต่รถติดมากกว่าแต่ยังไม่เคยแบบเจอ
อืม
อุบัติเหตุแบบใหญ่ๆ
อืม
ฮะ ก็รถติดอ่ะปลอดภัยนะฮะ
เออจริงจริงๆแล้วรถติดปลอดภัยนะครับ
ใช่
อืม
เอ่อพี่พี่พี่ชูทันสมัยเดอะพาเลสไหม
อย่างมากก็เสียที่รถ
โอ้ยไม่เหลือรุ่น
ทัน
ที่วิภาวดีที่
นี้พาเลทวิภาวดี
ทัน
ออกสามมาเขาบินข้ามเกาะกัน
ทัน
โห
เขาเมากันระดับนั้นเลยเหรอพี่
มันมันมีไอ้นี่ครับ จับเชงกัน
อ่าแต่
ใช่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 มันมีสมัยนั้นเดี๋ยวนี้
ขับรถจับเชงกัน
คืออะไรวะ
ดีขึ้นเยอะ
ก็คือแข่งกันแล้วก็เหมือนถ้าเป็นฝรั่งเรียก
แข่งกันนั่นแหละ
pink slip อะคือมาแข่งกันแล้ววางเงิน
อ่า
แล้วรถสมัยก่อนนะพี่ในยุค
รถสปอร์ต
ยุคของพี่ชูอ่ะ รถแม่งสุดทุกคันอย่างแบบ
เฟี้ยว
แรงๆอย่างเงี้ยอืม
อัลฟาเฟียสอะไรเงี้ยพวกนี้มันมันรถมัน
อ่ะ
รถแรงอะ
อ่าฮะ อ่ะ
เกิดทันไหม
แต่มีประเด็นเรื่อง เห็นว่าในสื่อหลายสำนัก
อ่า
ก็รณรงค์เรื่องนี้ไปเลย เรื่องยกเลิกทัศนศึกษากับเด็ก
ก็งงมากว่ามายังไง
มันมาจากเพจอะไรวะบันทึกของตุ๊ดหรือ
เออบันทึกของตุ๊ด
เฮ้ยแต่ไม่สำนักข่าวหลักเลยนะขึ้นแฮชแท็กเลย
เหรอ เอากับเขาด้วย
ขึ้นแฮชแท็กเลย
ใครอะ
ยกเลิกทัศนาจร
ไทยพีบีเอส
ยกเลิกทัศนศึกษา
ใคร
ช่องอมรินทร์หรือไงขออภัย
เห็นล่าสุดมีของไทยรัฐอันหนึ่ง
อืม
เออคือเอาจริงเหรอ
เขามันเขามาจากข่าวว่าโรงเรียนที่ที่บางปะอินหรืออะไรยกเลิกทัศนศึกษา
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นไม่อันนั้นไม่เกี่ยวแต่ว่ามันเหมือนมัน
การรายงานข่าว
เหมือนกับเป็นเพจเป็นปกเขาอ่ะแล้วขึ้นแฮชแท็กเลยสำนักข่าวบางที่อ่ะ
อืม
เออยกเลิกเลยยกเลิกทัศนศึกษาซึ่งเฮ้ยไม่ได้นะ
อืม
ต้องแยกให้ออกนะ
อืม
คือถ้าเรียนมีปัญหาก็เลิกเรียนงั้นเหรอ
ถ้าสมมติบ้านไฟไหม้อ่ะ ไม่ต้องมีบ้าน
ไม่ไม่ไม่ต้องมีบ้านเออบ้านไฟไหม้ห้ามมีบ้านเป็นอันขาด
ผมบอกเลยว่า
ทุบบ้านทิ้ง
การศึกษาในระบบของผมเนี่ย มาจาก ทุกปีอ่ะจะรอการไปทัศนศึกษา
คือไม่ได้ตั้งใจเรียนหรอก
ไม่ได้ตั้งใจเรียนจริงๆ กิจกรรมที่แตกต่างหลากหลายในระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรียนในห้องเรียน พละ
อืม
ทัศนศึกษาลูกเสือหรืออะไรมันมีไว้เพื่อจะรองรับคนที่แตกต่างหลากหลาย
อืม
คุณจะให้คนแบบเดียวไปเรียนวิธีแบบเดียวได้ยังไง
อืม
คนมันเรียนรู้ด้วยต่างๆหลากหลายเพราะฉะนั้นมันต้องให้เด็กเจอในทุกๆแบบเพื่อจะค้นพบตัวเองค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบและสิ่งที่ตัวเองชอบนั้นแหละที่มันดึงดูดให้เด็กอยู่ในระบบการศึกษาได้เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยเลย
อืม อืม
เพียงแต่ว่าอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเนี่ย
อืม
จำนวนครูต่อจำนวนเด็กมากไปน้อยไปหรือว่าเด็กเกินไปไหมอันนี้เถียงกันได้เด็กเกินไปไหมที่จะเดินทางอันนี้เถียงกันได้
แต่ แต่ปัญหาของผมอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าพอเวลามี crisis แบบนี้คนไทยจะรู้สึกว่าทุกอย่างก็แก้ปัญหาด้วยการยุบยกเลิกไม่เอาแล้วไม่มีอันขาด
ก็ถ้ามีปัญหาสื่อมีปัญหาก็ยกเลิกสื่อ
เออปิดช่องสามเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ป่ะ
ถ้านักการเมืองมีปัญหา
ก็ยกเลิกสภาก็
มันเป็นอยู่แล้ว
ก็รัฐประหาร
อ่าแล้วถ้าทหารมีปัญหาล่ะ
ยุบไม่ได้
ยุบไม่ได้อะก็ต้องแก้ไขกันไปก็ต้องพัฒนา
อ่าถ้างั้นก็มีปืนกันอย่างเดียวดีกว่าไม่ต้องมีเรียนศึกษาไม่ต้องมีสื่อไม่ต้องมีอะไรมีปืนกันไป
เป็นลาสเวกัส
อ่าก็เป็น
คนคอนไหมนี่
อืม
ทำไมต้องลาสเวกัสทำไมต้องคนคอน
คนคนคอนมี
เอ้ยไม่ใช่เท็กซัส ถือปืนคนละกระบอก
เออ
คือไม่ได้ฮะคิดแบบนี้ไม่ได้ฮะมัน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 มีเรื่องที่ต้องต้องมองมองมุมหลายๆมุมนะฮะก็
ซึ่งตอนแรกมีคนคิดแบบนี้จริงๆแล้วก็ กลับหลังพยายามหาชุดอธิบาย พยายาม
ไม่ได้เราเราเดินด้วยความกลัวไม่ได้มันก็ต้องไปว่ากันว่ารถมันผิดอุปกรณ์ผิดถนนมันผิดการบังคับใช้กฎหมายมันผิดอะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่ใช่เพราะการศึกษามันผิด
อืม
อ่าหรือว่าการที่เด็กออกนอกพื้นที่แล้วมันผิดอันนี้ไม่จริง
อืม
บอกเลยว่ามันเป็นความสำคัญของเด็ก
แต่ก็เป็นผมคิดว่า
อืม
มันในช่วงที่มันเกิดเหตุเรื่องมันยังร้อนอยู่มันก็เป็นสิทธิ์ของพ่อแม่เขาคือตอนนี้มันมีประกาศหรือว่าระเบียบอะไรของไอ้ทาง ศึกษาธิการเนี่ยที่มันบอกว่าเด็กจะต้องไปทัศนศึกษา
อืม อืม
ทุกคนในในแต่ละภาคเรียนเนี่ย
อืม อืม
อ่า
ถ้าไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลต่อไอ้เรื่องของการคิดเกรดคิดอะไรของเขานะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
ซึ่งซึ่งวันนี้เข้าใจว่าเขาจะเรียกคุยกันว่าเขาจะเอายังไงกับเรื่องนี้
ที่ที่
ซึ่งก็ไม่ควรยกถูกแล้วแล้วก็ถึงบังคับถูกไหม
ใช่
อ่า
เขาถึงบังคับเพราะเขารู้ว่ามันมีความหมายต่อการศึกษาของเด็ก
อ่า
อืม
อ่าใช่แต่ว่ามันก็ถ้าสมมติว่าไอ้เรื่องนี้มันยังอยู่มันควรเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่ไหมที่อยากจะให้ลูกไปหรือไม่ไปก็ได้
อืม อืม อืม
จริงๆอ่ะโดยมากแล้วโดยทางปฏิบัติแล้วมันเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่อยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่พ่อแม่ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะแบบต่างจังหวัดเนี่ยนะ
อืม
อืม
ไม่ค่อยมีเงินให้ลูกไปสมทบ ไป
อืมอืม
ทัศนศึกษาหรอก
อืม
ใช่
อันเนี้ยควรจะขจัดอุปสรรคตรงนั้นอย่าสร้างความกลัวเพราะ
อืม
นอกจากโอเคต่อให้มีเงินก็กลายกลายเป็นว่าไม่ส่งลูกไปแล้ว
อืม อืม
อืม
ทุกวันนี้เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยนะความปลอดภัยบนท้องถนนหรือความกลัวสังคมที่มันเลวร้ายเนี่ย
เออ อืม อืม
เด็กมหาวิทยาลัยยังเรียกเด็กมหาวิทยาลัยอยู่
อืม
พ่อแม่ยังต้องส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัย
ก็ตามจุฬาเนี่ยรถจอดเต็มเลยนะเช้าเนี่ย
บ้าไปแล้ว
เช้าเนี่ย หลังเตรียมอุดมเนี่ยจอดเต็มส่งลูก
ผมเนี่ยนั่งรถเมล์ไปเองตั้งแต่
อนุบาล
โอ้เกินไป
ถ้านั่งรถเมล์ไปเองนะมหนึ่งมหนึ่งแต่ถ้าเดินไปโรงเรียนเองเนี่ย
เออ อืม
เเดินผ่านทางรถไฟนะเดินกันเป็นสองกิโลสองกิโลเนี่ยสมัยประถมอ่ะก็เดินไปเองแล้ว
อืม อืม อืม
อืม
อืม
จำได้ว่ามีแค่แบบเหมารถตุกๆไปกับบ้านแบบพี่น้องที่ไปเรียนโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
ช่วงปีเดียวเองมั้ง
อืม
แล้วนอกนั้นก็เดินอย่างเดียวเดินแล้วก็นั่งรถเองต
อืมอืม อืมั้
งแต่ประถมฮะ สังคมมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
อืม
ตอนนี้พ่อแม่ก็กลัวไปหมดอยู่แล้ว
อืม
อืม
มหาวิทยาลัยยังต้องไปส่งเรียนแล้วอ่ะ
อืม
อืม
พูดง่ายๆว่าแทบจะเรียกได้ว่าอีกหน่อยก็กลัวลูกกินเลอะก็ป้อนกัน
อืม
อะไรเงี้ยนะในมหาลัยเงี้ยมันมันไม่ได้หรอกมันอยู่ด้วยความกลัวแบบนั้นไม่ได้เด็กมันต้องมีชีวิตและมีอิสรภาพของตัวเองไม่งั้นความสมองมันจะงอกเงยด้วยอะไรล่ะ
อืม อืม
อืม
ใช่ปะ พอไหมเรื่องนี้
พอ
ไปเรื่องสุราก้าวหน้าหน่อย
พอ พอ
มา
ไป
รีบประเด็นหน่อย
มาที่จุฬาก้าวหน้า
คือ อ่ะ